Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ความรักที่แท้จริง สุภาษิตบทที่ 27 ข้อที่ 5 ว่ากันต่อหน้าดีกว่ารักกันลับๆ ช่างเป็นโศกนาฏกรรมยิ่งนัก ที่ในหลายคริสตจักร ผู้คนมักเลือกปิดปากเงียบ ทั้งที่เห็นพี่น้องกำลังประสบภัยฝ่ายวิญญาณ และกลัวว่าจะถูกเข้าใจผิด หรือกลัวว่าจะเสียความสัมพันธ์ แต่ความรักที่ไม่กล้าเตือนนั้นเป็นเพียงเงาอันอ่อนแอ ไม่ใช่ความรักแท้ตามแบบที่พระคริสต์ พระองค์รักเรามากพอที่จะเปิดโปงบาปของเรา และรักเรามากพอที่จะไม่ปล่อยเราเดินต่อไปบนทางแห่งความมืด ความจริงนี้ไม่เคยจางหายไปจากกาลเวลา การตักเตือนจากมิตรผู้ชอบธรรมอาจทำให้เราเจ็บ แต่เป็นการรักษาบาดแผล เป็นการรักษาที่นำสู่ความรอด เหมือนมือของหมอที่กรีดเพื่อรักษา ไม่ใช่เพื่อทำลาย วันนี้พระเจ้าต้องการให้เราเปิดใจรับการตักเตือนของพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงตีสอนผู้ที่พระองค์ทรงรัก และถ้าท่านเป็นผู้ถูกมอบหมายให้เตือนผู้อื่น อย่าให้ความกลัวจับจิตใจท่านไว้ จงพูดความจริง ด้วยความรัก ด้วยน้ำเสียงของผู้ที่ต้องการเห็นวิญญาณได้รับการกอบกู้ มากกว่าการยอมรับจากมนุษย์ ขอให้คริสตจักรของพระเจ้าเป็นสถานที่ที่ความรักไม่ซ่อนอยู่ แต่เป็นความรักที่กล้าพูด กล้าเตือน และกล้าชี้ทางสว่าง เพื่อให้เราเดินในทางบริสุทธิ์ร่วมกัน จนถึงวันสุดท้ายที่เราจะยืนต่อหน้าพระองค์อย่างไร้ตำหนิ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ